โยโยโยเที่ยงตรงเจอกันกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ครับ ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับ เอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตีสองตรงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ สาม นะครับเรอัลมาดริดอันดับ สิบเจ็ด จะเปิดบ้านเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมจ่าฝูงนะครับนี่เป็นการรีแมตช์คู่ชิงฤดูกาลที่แล้วเลยนะครับมาดริดเนี่ยมี สาม แต้มจากการชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดในถ้วยนี้บุกแพ้ลิวมา ศูนย์หนึ่ง นะครับล่าสุดในลาลีกาบุกไปเบียดชนะเซลตาบิโก้มา สองต่อหนึ่ง คาร์โล อันเชลอตติยังไม่มีดาวิดอาราบ้า ดานี่คาบาคาว แล้วก็บราฮิมดีอาสนะครับสิบเอ็ดคนแรกน่าจะยึดมาจากเกมลีกเหมือนกันนะครับ ประตูก็ทีโบกุ๊กตัวครับ แบ็คขวาบาร์เกรสทางซ้ายเนี่ยเมนดี้นัดที่แล้วเป็นตัวสำรองในลีกน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับ คู่เซนเตอร์ก็มิลิเตารูดิเกอร์ ตรงกลางน่าจะใส่กามาวิงกาชัวมานี่เฟเดริโกบาเบเด้นะครับ แล้วก็มีจูดเบลลิงแฮมเป็นเบอร์ สิบ ข้างหน้าคู่หน้าก็เป็นวินิซิอุสกับเอ็มบัปเป้นะครับ โดยมีโรดิโก้น่าจะรอโอกาสที่มานั่งสำรองนะครับ ในขณะที่ดอร์ทมุนด์ชนะมา สอง นัดรวด หก คะแนนเต็มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเซลติกมา เจ็ดต่อหนึ่ง นะครับ ในบุนเดสลีกาก็เปิดบ้านเบียดชนะซังเปาลีมา สองต่อหนึ่ง นะครับ มูรัตยาคินหมดสิทธิ์ใช้งานเจโอนี่เรน่ากับคาริมอาเดเยมี่นะครับ ประตูก็โคเบล แบ็คขวาน่าจะเป็นคูโต้ทางซ้ายเป็นรีเยอร์ซันนะครับ คู่เซนเตอร์ชาร์ลอตเตเบกกับแอนทอนเหมือนเดิมครับ ตรงกลางเอมเรชานปาร์เกาโกรสนะครับ แนวรุกเจมี่คิทเทนน่าจะได้เล่นในเกมนี้กับยูเรนบรันมาเซลซาบิเซอร์น่าจะช่วยเกมด้านกลางด้วยนะครับกองหน้าก็ชิริวกูลาซี่กองหน้าตัวใหม่ ตอนเจอกันนัดชิงชนะเลิศเดือนมิถุนายนเนี่ยมาดริดชนะ สองศูนย์ นะครับ แล้วก็ head to head สาม นัดหลังสุดที่เจอกันมาดริดก็ชนะดอร์ทมุนด์ทุกเกมครับ ก่อนเกมมาดริดเป็นต่อแน่นะครับ แม้ว่าอาจจะยังมีเรื่องของทีมเวิร์กที่ยังดูไม่ค่อยไหลลื่นเท่าไหร่สำหรับมาดริดแต่เชื่อว่าคาร์โล อันเชลอตติน่าจะค่อยๆแกะค่อยๆจูนได้ครับ แถมดอร์ทมุนด์มีปัญหาเวลาเล่นเยือนเหมือนกันอาจจะยิงได้แต่ก็เสียประตูง่ายนะครับ วัดใจเรอัลมาดริดในบ้านดีกว่าครับ มีโอกาสสูงจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูและอาจจะมากกว่านั้นนะครับ ให้เชียร์เรอัลมาดริดเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย